ต้มยำเล็บมือนางหรือขาไก่นะคะ ป้าน้องก็ใส่เห็ดด้วยค่ะ ความอร่อยมันจะอยู่ที่เอาไปผัดน้ำมัน แล้วมันจะไม่ยุ่ยค่ะ มันจะกรอบๆเหนียวเหนียวกรอบๆค่ะ ไม่ว่าจะหนังหมู ขาไก่ หรือหูหมู กระเพาะหมูนะคะ มันจะไม่ลุ่ยอย่างหนังหมูเนี่ย เราเอาไป หั่นเป็นชิ้นแล้วไปผัดน้ำมันหน่อย แล้วก็ไปต้มสัก 15 หรือ 20 นาที ทิ้งไว้เป็นเดือนนะคะ เขาก็ไม่ติดกัน นะคะ เขาก็จะพอยกขึ้นมา ละลายเนี่ยยกขึ้นมาเขาก็จะ แยกกันเหมือนใหม่เลยค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ป้าน้อง เขาให้แต่เฉพาะผัดจะ กระเพาะหมูมาป้าน้องก็เลยมาลองทำหนังหมูก็ดีมาทำหูหมู มันก็กรอบ แล้วมันไม่ติดกันค่ะ มาทำขาไก่เหมือนกัน แทนที่จะไปต้มเลยเอาไปผัดน้ำมันหน่อย นิดหน่อยค่ะ น้ำมันสัก ครึ่งช้อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มากินกันนะคะ ขาไก่นะคะ พอเราล้างเสร็จ เราก็ล้างซาวเกลือ แล้วก็สัก2น้ำแล้วน้ำส้ม แล้วเราก็เอาน้ำ เกอะให้แห้ง แล้วก็เอาน้ำมันใส่กระทะนิดหน่อย แล้วเอาผัด สัก5 นาทีนะคะ แล้วมันจะกรอบไม่เปื่อยไม่ลุ่ยจะอร่อยค่ะ อันนี้เราก็ต้ม ประมาณ 20 นาทีค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึง จะใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วใส่ช้อนไปคันนึงค่ะสเตนเลสมันจะได้เดี๋ยวเราใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปนิดนึง เขาจะกลมกล่อมนะคะ เอาไอ้นั้นเราใส่ข่าใส่ตะไคร้แล้วมีใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ทุบหอมใส่นะคะ ในต้มยำ มะเขือเทศใส่หลังสุก ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยนี่ก็ใส่หลังสุดนะคะสะระแหน่ จะ ดับไฟแล้วค่อยใส่ค่ะ ตอนนี้พริกเนี่ยเราก็บุบ เราก็เอาใส่ในไว้ในน้ำมะนาวนะคะ มากิน ต้มยำขาไก่ค่ะป้าน้องจะใส่มะขามหน่อยป้าน้องว่าต้มยำเนี่ย ถ้าเผื่อเราใส่มะขามเปียกเข้าไปนิดเนี่ย มันรสมันจะกลมกล่อมฝาบีบมะนาวเฉยๆค่ะ นะคะ ใส่พริกขี้หนู ทอด หรือคั่วก็ได้นะคะ มันจะทำให้รสชาติเผ็ดขึ้นนิดนึงกลมกล่อมค่ะ แล้วก็น่ากินค่ะ สนใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้านล่างขวาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อยากรู้อะไรถามหรือ บอกมานะคะป้าน้องพยายามจะสรรหาให้ แต่อันนี้รับรองค่ะ ไม่ว่าจะกระเพาะหมู หนังหมู หูหมูหรือขาไก่เนี่ยค่ะ ล้างน้ำอะไรเสร็จแล้วก็เอากระทะตั้งแล้วน้ำมันนิดหน่อย ช้อนโต๊ะหรือครึ่งช้อนเนี่ยค่ะ ใส่แล้วก็เอาลงผัดสัก5 นาที หรือ10 นาทีแล้วแต่จำนวนมากน้อยนะคะ แล้วค่อยเอามาต้ม มันก็จะกรอบค่ะไม่ติดกัน แทนเขาจะลุ่ยเนี่ยเขาจะกรอบๆค่ะ ก็มาต้มต่อประมาณสัก20 นาทีค่ะ